สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาไปชมสวน
ตอนนี้จะพาลูกไปขี่รถไถ แล้วมาจิกรถก่อนนะ
น้องหมาก็ขึ้นรถ <laughs> จะไปนำขึ้นรถ โดดขึ้นรถก่อนหมู่ โอ้ นั่งซื่อๆก็บ่เป็นได้หมาก็ได้ อยากไปนำ ย่างก็บ่ย่าง ขี่รถนำเจ้าของ
มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
เราถึงสวนแล้วเนาะ ตอนนี้หลานชายไปกลับรถก็
ลงมาลงมา
มาจอดไว้หน้าสวน
จับครับ
แล้วมาดูแล้วเรามีอะไร ปลูกกล้วย แม่ปลูกกล้วย แล้วก็ผักผลไม้เต็มครบชุดเลย อยากกินอะไรก็มีทุกอย่างเลยในสวนของเรา
เอาจักหน่อยแม่ มีไผเคยกินบ่บักถั่ว
อันนี้จะเป็นถั่วเนาะ เวลาเราไปต้มมันจะ กินเม็ดมันอร่อยมากเลยนะ มีใครเคยกินบ้าง
ว่ายน้ำ ไปขึ้นรถ
ตอนนี้เราเก็บผักเก็บผลไม้เสร็จแล้วเราจะกลับบ้านเนาะ
ขึ้นรถเบียร์ ไปขึ้นรถ
นั่งรถต๊อกต๊อกกลับบ้าน สำหรับไปสวนเราก็ต้องนั่งรถต๊อกต๊อกไป
ขึ้น
ขับรถต๊อกต๊อกไป ไกลก็ น้องเอมิลีน้อยก็ <laughs> เหนื่อยแล้วน้องเอมิลี
ผลงาน
โอเค เรามาถึงบ้านแล้ว นี่ผลงานของเรา มีถั่ว มีกล้วย มีผัก มีลูกแฟง แล้วก็มีดอกแคสด
โอเคออร์แกนิก หลานชายไปเก็บมาจาก
ๆดอกแค สดๆนะคะ
นา ออกไปนามาแล้วก็ไปเก็บดอกแคมาด้วย
โอเค ไว้เจอกันวันหน้านะคะ
อันนี้มันเกิดเองนะ
โปรด
มันเกิดเอง
ติดตามตอนต่อไปคลิปใหม่ๆมา
ก็แท้
เดี๋ยวรอ ดูว่าเรามีอะไรจะมาให้ดูเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่รับชมครับ